ลืมอะไรรู้ไหมที่ว่า เราลืมใส่ ผ้ากันเปื้อน
ไม่ใส่เกี๊ยวกันหลัง
โอเค
นั่นเสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการไลฟ์สาระกันอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ รายการไลฟ์สาระของเรานะคะ ก็จะยังอยู่ใน การทำอาหารเช้า
อาหารเช้าค่ะ
เนาะ เพราะว่าช่วงนี้เราจะเน้นว่าอาหารเช้ามีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ
ประโยชน์
วันนี้เราจะทำ
ไข่กระทะค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะทำไข่กระทะกันนะคะ
ไข่กระทะนะคะ อาหารเช้าเพื่อสุขภาพสำหรับทุกๆคนพร้อมที่จะกลับไปสู้งานตอนเช้านะคะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
จนถึงบ่ายได้นะคุณแม่
<laughs> มันก็จะอยู่ท้องนะคะเวลาที่เรารับประทานอาหารเช้าเนี่ยค่ะโย
<laughs> อยู่ท้อง
จริงๆถ้าเรารับประทานครบ อ่า ห้าหมู่
ห้าหมู่
ใช่ค่ะ ก็ ก็ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากเลย่เนาะ
ประโยชน์ใช
อ่า งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดู
วิธีการทำ
อ่า เครื่องปรุงกันก่อนเครื่องปรุงกันก่อนนะคะ
เครื่องปรุงเครื่องปรุงค่ะ
วันนี้นะคะ อ่ะ มีอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวพี่อุหยิบ
อ่า อันนี้จะเป็น
ชึบ
อ่าหมูสับใช่ไหมพี่อูพี่อูรวนมาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นหมูสับนะคะรวน
รวน
ค่ะ เราก็จะรวนในน้ำ
ในน้ำ
แล้วก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสก็โดยใช้ ชึบ ฝาเขียว
ซอสฝาเขียวนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็น้ำตาลอีกนิดนึงพริกไทยนิดนึงนะคะ
นิดหนึ่ง
ต่อไปค่ะ
อันนี้เป็นกุนเชียงค่ะ
กุนเชียงค่ะ กุนเชียงนี่ก็จะทอดในน้ำเหมือนกันค่ะโย
ทอด
ใช่ค่ะ ก็คือพอเราหั่นกุนเชียงใช่ไหมคะ แล้วก็กุนเชียงใส่กระทะก่อน
ใส่กระทะก่อนแล้วค่อย
แล้วก็ โคเลโคเลโคเลนิดนึงแล้วพอเสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่แล้วก็โคเลโคเลโคเล
อืม เอาน้ำใส่
พอน้ำแห้ง
อันนี้ก็
แล้วเราก็ทอดต่อ
ลดเรื่องความมันนะพี่อยู่เนาะ
ค่ะ แล้วเราก็ทอดต่ออีกนิดนึงนะคะแล้วเราก็เอาขึ้น
อ๋อ จะได้เป็นแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
กุนเชียงมีหลายอย่างนะเลือกเอาตามชอบเนาะเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ กุนเชียงปลากุนเชียงหมู
ปลากุนเชียงไก่ก็มีค่ะพี่อุ
ไก่ หรือว่ากุนเชียงที่แบบว่าไขมันน้อยๆ
ใช่
อ่า
พอได้ข่าวมาว่ามีกุนเชียงแซลมอนค่ะตอนนี้
กุนเชียงแซลมอน โยอยากกินกุนเชียงแซลมอนค่ะแต่ว่า
โอ้ อ๋อหายังหาซื้อไม่ได้อ่ะ <laughs> ไม่มี
แต่ว่าที่ท่าเรืออูยังหา หาไม่ได้อะทุกคน
ค่ะ
นะคะ เราก็จะใช้เป็นกุนเชียงอ่ะ
กุนเชียงแล้วก็
ปิดยี่ห้อไว้ก่อน อย่างนี้นะคะ อ่า
มีมีอะไรอีกคะพี่อุ
ต่อไปค่ะ อันนี้ค่ะโย
อ๋อหมูยอปะคะ
หมูยอค่ะ หมูยอ
อื
อ่า
ม
บางคนก็จะแบบว่ารับประทานเป็นพวกหมูยออุบลนี่นู่นนั่นอ่า
หมูยออุบล ใช่
อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็คืออย่างนี้นะคะ
เป็นหมูยอ หมูยอนี้ก็คือลวกใช่ไหมคะพี่อุ
หมูยอเรายังไม่ต้องค่ะโย เพราะว่าเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะใส่ในกระทะแล้วเราก็จะปิดฝาไว้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆอันเนี้ย
อันนี้จะเป็นหมูยอที่ยังไม่ได้ผ่านการ
ใช่ค่ะเป็นเป็นเป็นหมูยอที่เรา
รวนหรือทอดอะไรทั้งสิ้นนะคะ
นี่นะคะ อุ๊ยอ่า
เอ่อ
ค่ะ กระเด็นไปแล้วค่ะหมูยังไม่ตายค่ะ
กระเด็นกระเด็นนะคะ
ทุกคนค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะโย
อันนี้คือต้นหอมค่ะ
ต้นหอมนะคะ ต้นหอมไว้โรย
มีต้นหอมแล้วต้องมีอะไรอีกคะพี่อูผักชีค่ะ
มีต้นหอมแล้วก็ ผักชี บางคนก็จะชอบแต่ต้นหอม
อ่า
บางคนก็จะชอบทั้งหอมทั้งผักชีนะคะ
ชี
อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะ
อ่า
โยเตรียมไว้บนเขียง ไส้กรอก
ไส้กรอก
ค่ะไส้กรอกเราก็จะหั่นเป็นแว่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 นนะคะอันนี้เรายังไม่ได้หั่นไว้นะคะเดี๋ยวน้องโยจะหั่นทีนี้ค่ะโยอ่าโดยอ่าอ่ะนี่ค่ะส่วนสำคัญ
แว่นๆ ค่ะ อา
กระทะค่ะทุกคน
กระทะ ในกระทะมีอะไรคะ?
กระทะ ในกระทะมีอะไรคะในกระทะมีเนยนะคะเป็นเนยจืดนะคะเนยจืดเราจะใช้เนยจืดในการทำอาหารแล้วไข่กระทะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ
เนย จืด ไข่ไก่ค่ะ
ไข่ค่ะพอดีพอดีอุดตอกไปแล้วนะคะทุกคนตอกไข่ไว้แล้ว
ไข่ไก่ โอเค
เราใช้สองฟองนะคะใช้ไข่สองฟอง
สองฟอง แล้วไข่กระทะ อ ของพี่อู๋เนี้ย กินกับอะไรนะ ที่พี่อู๋บอกกับหนูเนาะ
อ่าโดยปกตินะคะโยเวลาที่บางทีเราเราไปตามแหล่งท่องเที่ยวอย่างเช่นเชียงคานหรือว่าอุบลหรือว่าอุดรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืมใช่ ใช่ๆ
เวลาที่เราสั่งอาหารเช้าเป็นไข่กระทะอย่างเงี้ยก็จะเป็นไข่กระทะกับขนมปังใช่ไหมคะเป็นขนมปังอ่า
ขนมปัง ฝรั่งเศสเปล่าพี่อู๋
ฝรั่งเศสแบบว่าสั้นๆใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะบางบางทีก็จะหั่นข้างบางทีก็จะหั่นข้างบนแล้วเขาก็จะทาเนยแล้วเขาก็จะเอาอ่ากุนเชียงอะค่ะที่ที่ที่หั่นเป็นท่อนยาวๆอะค่ะเอากุนเชียงใส่
ใช่ อา อา
เอาหมูยอใส่นะคะแล้วเขาก็จะเอาไปนึ่ง
ไปนึ่ง
ใช่แต่ว่าวันนี้อ่าอูบอกแล้วว่าเราใช้ของที่เรามีเนาะ
ที่มีอยู่
ที่เรามีอยู่นะคะที่เรามีอยู่ที่ห้องสมุดมีหรือว่าที่บ้านพวกเรามีเนาะ
ที่หาซื้อง่าย ๆ อะค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้อูก็เลยจะขอเป็นขนมปังกระเทียมนะคะก็จะมีขนมปังเนาะอ่าขนมปัง
ทุกคน ขนมปัง กระเทียม อา เพิ่มมานะคะ อันนี้ขนมปังกระเทียมนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดานะคะ
อันนี้ก็เนยกระเทียมนะคะทุกคน
<chuckles> Special พิเศษค่ะวันนี้
<laughs>
นอกจากจะมีไข่กระทะแล้ว ก็ยังมีขนมปังกระเทียมค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกคน
อ่าขนมปังกระเทียมนะเดี๋ยวเราจะพูดไปด้วยแล้วเราก็จะทำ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 ไปด้วย
ทำไปด้วย
ขนมปังกระเทียมนะคะวันนี้อุก็จะอบสองแผ่นเนาะอุจะอบสองแผ่นอบสองแผ่นแล้วก็ใช้อุณหภูมิประมาณอ่าร้อยแปดสิบองศานะคะอบอบก็อบประมาณอ่าห้าถึงแปดนาทีนะคะเดี๋ยวในขณะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราจะทำไข่กระทะเดี๋ยวขอให้น้องโยหั่นโยโยหั่นเป็นวงกลมหั่นหั่นเป็นแว่นใช่หั่นเป็นแว่นอ่างั้นเดี๋ยวเรามาทำมานี่กันก่อน
สองแผ่น อืม เออ เดี๋ยวขอหั่นก่อนนะคะ เอาวงกลม
นะไม่ต้องบางมาก ใช่ป่ะ
ชึบขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะขอบคุณสำหรับหัวใจน้องฟิล์มแน่เลยเพราะไกลๆน่าจะเป็นน้องฟิล์มอ่าโอเค
น่าจะเป็นน้องฟรีมของเรานั่นเอง
ทั้งแผ่น
ใช่ค่ะพี่มาอันนี้นะคะขนมปังนะคะทุกคนขอบคุณค่ะพี่มาศโอเคเนี่ยค่ะโอ้ยอะปาดเนยไปเห็นไหมโย
ทอดเนย
อ่าจริงๆแผ่นเดียวก็อยู่แล้วนะเพราะว่าเพราะว่าน้องน้องค่อนข้างแผ่นใหญ่
<unintelligible>
หนาใช่ค่ะอ่า
ขนมปังก็คือใช้เป็น อ่า เป็น Whole wheat ได้ไหมคะพี่อู๋
โควิดก็ได้ค่ะโควิดก็ได้อ่าแบบว่า
ก็ได้เนาะ Whole wheat
ชอบทานแบบไหนก็แบบนั้นก็แบบนั้นเลยแบบว่าอยากทานเนยเยอะๆให้มันฉ่ำๆก็
ก็แบบนั้นเลย อา
เยอะๆฉ่ำๆแต่อย่าลืมนะคะใดๆก็แล้วแต่
อยู่ในความพอดี
ทานเท่าไหร่เอาออกเท่านั้นนะคะ
เท่านั้น
อ่าตอนนี้น้องโยเสร็จแล้วเหรอคะ
อันนี้หั่นเสร็จเรียบร้อยหั่นเป็นแว่นเนาะ
หั่นเป็นแว่นๆนะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่
เอาแบบพอดีพอดีนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องบางมากนะสองแผ่นค่ะ
สองแผ่นนะโยเพราะว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราทานกันด้วยเนาะ ทุกคนถามว่าเวลาทำอ่ะ
ทานค่ะ
พวกเราทานกันหรือเปล่าทานนะคะ
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนทานให้ดูเท่านั้นเองกลัวจะอิจฉากันนะคะทุกคน
เหรอ
เรื่องความอร่อยค่ะ
เรื่องความอร่อยนะคะ
ใครไม่อร่อยไม่รู้แต่เราอร่อยค่ะ <chuckles>
แต่เราอร่อยค่ะเพราะว่าเราทำเอง
เราทำเองเราก็กิน
พี่บ้านก็ยืนแอบอยู่ข้างๆค่ะ ตอนแรกอ่ะตอนแรกก็คือจริงๆเราเราจะมาจริงๆเราจะเราเรากะว่าเราจะรวนหมูเนาะเรากะจะรวนหมูรวนอะไรแต่ว่าแบบกะทำกับทุกคนแหละ
ใช่ๆ ด้วยอากาศอืม
แต่ทีเนี้ยกลัวว่าจะเป็นอย่างเมื่อวันจันทร์ก็เลยก็เลยทำมาจากบ้านนะคะ
ใช่ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าครึมมาแล้วนะคะ <chuckles>
อ่า ลืมอีกแล้วโยบอกว่ารีบๆนะพี่อู๋อย่ามัวแต่ถ่ายรูปเดี๋ยวฝนจะตกเพราะว่าวันนี้เราอยู่ข้างนอกนะคะอ่า
รีบดีกว่า <chuckles> ข้างนอกค่ะบรรยากาศด้านนอกเราตอนนี้เย็นสบายมาก
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตัวขนมปังก่อนเนาะอันนี้นะคะขนมปังอูใช้สองแผ่นนะอูใช้สองแผ่นแล้วก็ทาเนยกระเทียมนะคะเดี๋ยวเราจะอบที่อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะแต่เครื่องอูมันไม่มีมันมีอ่าเป็นเท่าไหร่
แบบ
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อยอูจะใช้สองร้อยแล้วก็อบเขาประมาณห้านาทีก่อนใช่ค่ะ
สองร้อยค่ะ ห้านา
ทุกคนจะเห็นไหม ไม่เป็นไร
อ่ะระวังนะ
โอเคน้องทำงานทีนี้อย่ามาอยู่ใกล้น้องนะคะน้องจะร้อนนะ
เรียบร้อย น้องจะร้อน
โอเคค่ะ ต่อไป ทีนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็น้องโยขยับเข้ามานิดนึงค่ะ
อืม
ทีนี้นะคะเราก็จะมาถึงขั้นตอนของการทำไข่กระทะไข่กระทะเนี่ยนะคะสามารถจริงๆก็คือเขาจะใช้เตาแก๊สเนาะแต่ว่าของเราสะดวกเป็นเตาไฟฟ้านะคะ
ตัวไข่กระทะ ใช่
อ่าบางคนก็จะทำโดยใช้เตาแก๊สหรือใช้เตาไฟฟ้าบางท่านก็จะนึ่ง
เตาแก๊ส ใช้เป็นนึ่ง
ถ้าถ้าเราขายนะคะโยถ้าเราทำขายอย่างเงี้ยเขาจะมีฟลอยเป็นกลมๆเลยนะคะเป็นฟอยล์เป็นกลมๆเหมือนกันเลยเนาะกรรมวิธีในการทำเหมือนกันเลยอ่ะเดี๋ยวอุเปิดเตาก่อนนะคะ
อ่า
อ่ามองก็ไม่เห็นค่ะ
โอเค
อ่าโอเคค่ะ
ใช้กระทะตัวนี้วางได้เลยใช่ไหมคะพี่อู
ขอบคุณค่ะพี่มาศ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราก็เอากระทะนะคะ วางไว้เลยค่ะ นี่นะคะ
ไม่ได้หรอ อันนี้
ให้มันร้อนนิดนึงนะคะ
ไม้อยู่ไหน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้อันนี้ได้โยอันเล็กๆโอเค
อ่าอ่า เอ๊ะไม้ไปไหน
หายไปไหนแล้วก็เนยนะคะอูจะใส่ใส่เนยใส่เนยลงไปนะคะแล้วเราก็
ใส่ในลงไป
รอจนเนยละลายแป๊บหนึ่งนะคะ บางทีถ้าเป็นเตาไฟเตาเตาเตาแก๊สหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะอันนี้ง่ายกว่าเตาไฟฟ้าเตาไฟฟ้าบอกว่าต้องให้เขาทำงานได้แป๊บหนึ่ง
ใช่
อ่ะ เริ่มละลายแล้วนะคะ ชุบขออนุญาตนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็เนยกำลังละลายทุกคนเห็นไหมเอ่ย มันร้อนยกให้ดูไม่ได้
ร้อนยกไม่ดูไม่ได้นะ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราให้เนยให้เนยละลายก่อนนะคะ
เนยนี่ก็ใช้เป็นเนยทั้งเนยจืดเนยเค็มได้ใช่ไหมคะพี่อู๋
เนย ใช่ค่ะ ถ้ามีแต่บังเอิญเราเราใช้เนยจืดตั้งแต่คราวที่แล้ว
เนยจืดคราวที่แล้วค่ะ
ค่ะไข่ก็จากคราวที่แล้วเหมือนกันนะคะโอเค
คราวที่แล้ว แช่ตู้เย็นนะคะ
เนยละลายแล้วนะคะ เนยละลายแล้วเราก็จะนี่นะคะ ไข่สองฟอง เราจะ
ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลยนะคะ เอาละเอาละค่ะน้องโย เดี๋ยวพอเราใส่ลงไปได้สักพักนะคะอ่ะขยับน้องไข่ให้มาอยู่ตรงกลางนิดนึงนะคะ โอเคอุ้ยหอมหอมพี่พี่มาระวังพี่มาระวังเตานะคะพี่มาเอามือไปใกล้เตาอบมากเลย
หอมขนมปัง
ร้อนได้กลิ่นขนมปังกระเทียมแล้วเนาะใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวถูกขยับนะคะ
ได้กลิ่นแล้วค่ะได้กลิ่นขนมปัง
ต่อไปนะคะน้องโย เดี๋ยวเราก็น้องโยเอาเอาหมูสับ
ใส่ได้เลยใช่ไหมคะพี่โอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นหมูสับรวนนะคะ หมูสับรวนน้ำนะคะ ทุกคนใส่ไปเลยค่ะ เพราะว่าเราทำทานเองนะคะ อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ทุกคน
อืมอ่ะประมาณนี้ก่อน
อ่า อ่า ประมาณนี้ก่อนพอเหรอคะ
พอก่อนนะ
พอก่อนนะอ่า ต่อไปนะคะ
เพราะว่ามันยังมีอีกหลายอย่างนะพี่โอ
ต่อไปก็จะเป็นกุนเชียงค่ะอ่าน้องโยใส่กุนเชียงอุ้ยเกือบโดนเตาเตาร้อนเตาอบร้อนอ่าน้องโยใส่กุนเชียงเสร็จแล้วนั่นค่ะไส้กรอกที่น้องโยหั่นไว้น้องเริ่มอะไรชอแชร์
กุนเชียง อ่า ฉ่าแล้วจ้า
ภาษาพี่อุ น้องเริ่มชอแชร์ภาษาพี่อุ
น้องเริ่มฉ่าแล้วจ้า
อ่า
อ่าขออีกนิดนึง
ค่ะจริงๆอ่ะถ้าเราใช้เป็นแบบว่าไส้กรอกเขาเขาเรียกอะไรนะอืมที่แบบว่าเขาเรียกเปลือกเอ๊ะกรอบๆอ่ะ
อ๋อหนังกรอบค่ะพี่อู
อ่ะ หนังกรอบอ่ะโอเคค่ะแล้วก็เอาหมูยอค่ะใส่ลงไปโอเค
หมูยอค่ะใส่ หอม ค่ะ
อ่าโอเคค่ะอันนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะอ่าน้องเริ่มเดือดนะคะเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่อ่าหอมลงไปนิดนึงก่อนนะคะนิดนึงก่อนนะคะแค่นิดเดียวก่อนแล้วทีนี้นะคะเราก็จะปิดฝาไว้ค่ะปิดฝาถามว่าเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่โยถามว่าพี่อูเวลาเราปิดเราใช้เวลาเท่าไหร่อันนี้คือหมายความว่าถ้าเราชอบแล้วแต่คนชอบอะค่ะโยชอบแบบว่าเป็น เป็นไข่ออนเซนบางคนนะคะก็จะแบบว่าชอบไข่ไม่สุกนะคะโย
อ่าอ่า
แล้วเขาก็จะแบบว่าพอพอได้ขนมปังมาใช่ไหมคะก็จะเอาขนมปังอะค่ะ
คือมาจิ้ม
จิ้มอ่ะเขาจะต๊อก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 ไข่แล้วก็เอาขนมปังอะค่ะจิ้มกับไข่แล้วก็ทานเนาะบางคนก็อย่างอู๋ก็จะชอบเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะไข่ตานีเหรอ
จิ้ม ไข่ตานีค่ะ
อ่าไข่ตานีบางคนก็จะชอบไข่สุก
ไข่สุกเลย
อ่าอย่างคุณแม่พี่อู๋อย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะทานแบบว่าเป็นไข่สุกนะคะ
ไข่สุกเลย ระหว่างนี้ขออนุญาตแนะนำหนังสือนะพี่อุ่นเนาะ
อ่าได้ค่ะเดี๋ยวพี่อู๋ดูอันนี้ให้
ค่ะวันวันนี้เรามาทำเรื่องของ ไข่กระทะวันนี้ก็มาแนะนำหนังสือเกี่ยวกับอาหารเรื่อง Food Note นะคะ Food Note นะคะก็คือ
อ่ะพี่โยเด็กมา
มีเรื่องวิธีในการทำของ ไข่กระทะค่ะทุกคนค่ะ ไข่กระทะแล้วมันมันเป็นวิธีการทำของไข่กระทะเลยอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
พี่บ้านเอาไข่สุกไหม
ถ้า
เอาไข่สุกใช่ไหม
วันนี้ ถ้าวันนี้อ่ะคุณอ่าท่านผู้ชมอาจจะไม่ทานก็มาขอยืมที่ห้องสมุดนะคะมีสูตรให้ใช่ค่ะพี่อูมีค่ะ
อ๋อเล่มนี้มีใช่ไหมคะโยเล่มนี้มีใช่ไหมคะ
มีเครื่องไม้เครื่องมือวัตถุดิบบอกทุกอย่างค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่อุขออนุญาตช่วยน้องโยโชว์นะคะพอดีน้องโยอยู่ริมริมอย่างนี้นะคะ
ทุกขั้นตอน ทุกทุกอ่าทั่วขั้นทุกทุกขั้นตอนนะคะ
เห็นไหมคะทุกคนอ่าทุกขั้นตอนเลย
อ่า เรื่องของไข่กระทะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกหลากหลายอาหารอาหารเลยค่ะพี่อู
อุ้ยตกใจ
หลากหลายอาหารเลยที่เป็นเขาจะแบ่งแยกเป็นไข่ เป็นอ่าเป็นเขาเรียก
อ่ะน้องโยขยับมาตรงกลาง
เป็นอ่าเป็นอาหารที่เกี่ยวกับไข่ก็จะเป็นไข่ทั้งหมดแล้วก็จะเป็นเรื่องของขนมปังนะคะก็แล้วแต่ว่าท่านจะชอบอะค่ะว่าเออชอบอ่ะ
น่าจะเอาไข่ ตกใจพอมันติ้งก็ตกใจ
อยากทานแบบไหนอะไรยังไงมาหาดูได้ที่
โอ้ยหอมมาก
ฟู้ดโน้ตที่ห้องสมุดเลยนะคะแล้วก็
นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาอันนี้ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือวันนี้ วันนี้พี่มาศค่ะ สมนาคุณด้วยดอกไม้นะคะดอกไม้ไทยๆของเราค่ะวันนี้มีจำปีสิรินธรใช่ไหมแม่แล้วก็จำปาก็มีเนาะมีไหมจำปามีมีจำปีปกติ
จ้ะ คือแบบว่าไม่ไม่ไม่พี่มาไม่อยากบอกกล้องค่ะ
อ๋อแล้วก็มะลิค่ะวันนี้เรามีหนังสือที่จะมาแนะนำก็คือ
เดี๋ยวก่อน
ร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งยอดสมุนไพรเป็นยาเรื่องของ วันนี้มีมีมาแนะนำก็จะเป็นเรื่องของมะลินะ
ระวังล้ม
มะลินะคะนี่นี่วันนี้แม่
อันนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ
วันนี้พี่มาศเอามะลิมาให้เราด้วยหอมมาก จำปีสิรินธรก็หอมเวอร์มากค่ะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของ สรรพคุณของมะลิอะค่ะว่ามะลิเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะลักษณะก็คือเป็นไม้พุ่มเนาะ อ่า เก็บวิธีใช้เพื่อการรักษาเนี่ยใบของมะลิอะค่ะพี่อู
ค่ะ
สามารถเอามาตำให้ละเอียดผสมกับน้ำมะพร้าวสด
โอเค ไข่สุกแล้ว
ลนไฟทารักษาแผลพุพองได้ค่ะ
ค่ะ
นี่คือประโยชน์ของมะลินะ มะลิเลยนะคะแล้วก็ เราก็จะแบบว่าหมายถึงวันนี้เริ่มและได้แล้วยังคะพี่อู
สุกแล้วค่ะพี่ปิดแล้วค่ะได้แล้วค่ะ
อ่าเริ่มแล้วค่ะ นะคะยังไงก็วันนี้สองเล่มแล้วนะคะหนังสือนะอย่าลืมนะห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอท่าเรือนะคะ
ค่ะ
ติดกับสถานีรถไฟท่าเรือค่ะพี่อูตึกสีม่วงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บรรณารักษ์สวยๆอยู่สองคนนะคะสามคนค่ะ
สามคนค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่าตอนนี้นะคะขนมปังแล้วก็ติ้งเมื่อกี้ตกใจ้ติ้งอุ้ยน้องกระรอกวิ่งผ่านไปตอนนี้นะคะไข่เราก็
จริงแล ว ได
ว้
แล้ว
ว อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะโรยหอมลงไปอีกหน่อยพี่มาชอบทานผักชีใช่ไหมคะ
หน่อยหนึ่ง
อ่า บางคนเขาก็จะโรยแต่หอมนะน้องโยเนาะ อันนี้ก็พอดีแบบว่าพี่มาชอบชอบทานผักชี
เหมือนเลย
<laughs> อ่ะพี่มาชอบทานผักชีอ่ะใส่ผักชีอ้าวชุบ
โอ้ย
ระวังร้อนนะคะระวัง
<laughs> เนยกระเด็นค่ะทุกคน
แล้วก็ใส่ด้วยพริกไทยค่ะ
พริกไทยค่ะ
อืม
โอเค
เรียกใครก็มากินนะไม่ทำเผื่อ
อ่าทีนี้นะคะ ไข่กระทะน้องโยทานกับอะไร
ก็ขนมอ๋อ
โดยปกติของโย
หนูว่าหนูว่าชอบกินซอสมะเขือเทศค่ะพี่โอ
โยซอสมะเขือเทศ อ่ะก็จะเป็นซอสมะเขือเทศอ่า
มะเขือเทศหนูชอบกินกับซอสมะเขือเทศ
แต่ว่าอูชอบกินกับอันนี้ ถ้าถ้าคุณพูดยี่ห้อชอบ
เคยอยู่เหรอ
ชอบกิน อ๋อ เป็นทาคุมิ
ทาคุมิ
อ่าฮะ เป็น เป็นโชยุ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเอาให้ดูนะทุกคน ไม่ค่อยถนัดเลย เดี๋ยวก่อนนะ
แต่จริงๆแล้ว
อืม
ระวังด้วย
ระวังนะครับพี่อู น่าหวาดเสียว
ต้องจับสองหู
ใช่ มันต้องจับสองหูเดี๋ยวก่อน
กระดาษทิชชู่อยู่นั่นน่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ตั้งนี่ใช่ปะ
โอเค เดี๋ยวเราจะเอาให้คุณผู้ชมดู เพราะว่าตอนนี้เราเสร็จแล้วเนาะ อ่ะ
ระวัง
นี่นะคะทุกคน ไข่กระทะของเรา
ไข่กระทะอาหารเช้าเพื่อสุขภาพนะคะ
อาหารเช้าเพื่อสุขภาพ ติ๊ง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 อ่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ย เออแล้วทำไมไม่วางตรงนี้ซะตั้งแต่แรก อ่า ขออนุญาตค่ะดิฉันก็เดินไปเดินมาน้องโยนระวังไอ้เตายังร้อนอยู่นะลูก อ่ะ อันนี้นะคะ
เดี๋ยวรอขนมปังนี่คือรออีกใช่ไหมคะ
ขนมปังเสร็จแล้วค่ะ
จะแล้วนะ
เอาเสร็จแล้ว
อ่า นี่นะคะ ไข่กระทะทุกคน ทุกคนเห็นปะ อ่า นี่นะ นี่ ไข่กระทะของเรา นี่นะคะ แล้วก็ขนมปัง
ใช่ไหม ไหวได้ไหม
ได้แล้ว โอเค
อ่ะ
อ่ะ มา
ร้อนนะ เดี๋ยวจับนะ
มันหายร้อนยัง
ยัง
วิ ยังร้อนอยู่นิดหน่อย <laughs> ยังร้อนอยู่นิดหน่อยค่ะทุกคน ขออนุญาต
หนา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 
ยังร้อนอยู่นิดหน่อย นี่นะคะ ขนมปังกระเทียมค่ะ อ่า วันนี้เราก็จะได้ไข่กระทะนะคะ อาหารเช้าของเรานะคะ ก็จะเป็นไข่กระทะกับขนมปังกระเทียมนะคะน้องโย
เทียมค่ะ
อ่า ถ้าอย่างนั้น เราฝากด้วยเนาะความสำคัญของอาหารเช้านะคะ
อาหารเช้าค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าสำหรับ สำหรับตัวเราเองนะคะสำหรับคนที่บ้านสำหรับเด็กๆ โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ย
เด็กๆอะน่าจะต้องทานใช่
อาหารเช้าสำคัญนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาไปเรียนเนี่ยเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็จะเรียนไปด้วยเล่นไปด้วยอะไรไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
เคยด้วย
เพราะว่าอาหารเช้าก็คือจะบำรุงสมองนะคะอ่า
ถูกต้องค่ะก็เราก็เลือกเอานะพี่อุ่นเนาะว่าเอาหนึ่ง
เราก็เลือกเอาว่าจะทำอะไร
ทำอะไรจะสะดวกก็ได้หรือเอาแต่ที่สำคัญเลยต้องนึกถึงประโยชน์ของอาหารมื้อๆนั้นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมื้ออย่าลืมว่า ทุกทุกครั้งที่เราไลฟ์สองสามครั้งที่ผ่านมาเราก็จะบอกว่าอาหารมื้อเช้าเนี่ยคืออาหารมื้อที่สำคัญที่สุดนะคะ
การมื้อ สำคัญใช่ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ในการทานอะไรก็แล้วแต่ในแต่ละครั้งเนี่ยทานแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะ
อ่าโอเคใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่เพื่อบอกว่าเอ้ยจะต้องผอมหรืออะไรแต่ว่าให้ร่างกายแข็งแรง
แล้วก็เขาเรียก ทานหรือไม่ต้องก็คือต้องทานแบบแต่พอดีอะค่ะพี่อู๋หมายถึงว่า
ทานแต่พอดีใช
แบบว่าคือ่ให้มันดูสมดุลกันเนาะ
ใช่ค่ะ อย่างเนี่ยไข่กระทะอย่างเงี้ยอูก็จะเป็นกาแฟดำ
ใช่ อ่าพี่อู๋ก็จะทานกาแฟ
อ่าใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นโยโย่ก็ทานกับข้าวสวย
โยเอ้ยอะ <laughs> โย
<laughs> เป็นเป็นกับข้าวไปได้นะ
โยโยเป็นคนชอบทานข้าวอ่าใช่
ถ้าทานข้าว
ถ้าใครรู้จักแบบว่าเป็นเป็นแบบว่ารู้จักสนิทสนมกับน้องโยจริงๆอะน้องโยกับพี่มาจะเป็นคนที่ชอบทานข้าว อูจะเป็นคนที่ชอบทานเส้น
ใช่
เออ ทุกคน ถ้าทุกคนอยากแบบว่าให้เราสามคนนะคะ อ่า ลองทำอะไรเนาะลอง
อ่า
ลองทำอะไรที่แบบว่า
ใช่
แปลกแตกต่างออกไปแต่อย่าเพิ่งยากมากนะ
ใช่ นะเอาเอาที่แบบว่าเราสามารถนะ เราสามารถนะพี่อูนะเพราะว่า
เออเราสามารถนะเราจะพยายา
ใช่เพราะว่าอาจจะอย่าบอกบอกก่อนอย่างพี่อูอย่างเรื่องของการที่เราคิดเมนูพวกเนี้ย
มใช่ อ่ะฮะ
เราเราก็จะเริ่มต้นจากหนึ่งเลยนะสิ่งที่เรามีก่อนใช่ไหม
ใช่สิ่งที่เรามีจริงๆก็คือไข่กระทะก็คือจากสืบเนื่องจากคราวที่แล้ว
อ่าคราวที่แล้ว
ตอนนี้ก็ยังมีไข่เหลืออยู่ในตู้เย็นนะ
ใช่เพราะว่าก็คือกลายเป็นเราก็แบบว่าเหมือนเอาที่ของที่มีอยู่แล้วเราก็มาเพิ่มมาดูแล้วก็เอาสิ่งที่เราแบบ เราคิดว่าเราทำได้ออกมา
ใช่ค่ะใช่
ค่อนข้างที่จะแบบว่าทุกคนทุกคนสามารถทำได้เอาไปทานได้แน่ๆ
ใช่ ใช่แล้ว เพราะว่าอุคิดว่ายังไงที่บ้านที่บ้านทุกบ้านก็ต้องมีไข่
ใช่ ใช่อย่างน้อยอะหนูว่า คือขนมปังอาจจะเอาไปนี่ก็ได้พี่โอ๋นะเขาเรียกอะไรนะไปปิ้งก็ได้เนาะไปปิ้งก็ได้ปิ้งกับเตาถ่านเตาอะไรบางบ้านไม่มีเนี่ยใช่
ไปปิ้งก็ได้ไปอบก็ได้จริงๆก็ทานเออทะแยงก็ได้ทะแยมหรือว่าบางทีก็แบบว่าหม่ำเปล่าๆเลยก็ได้บางบางทีเด็กๆก็จะชอบแบบว่าหม่ำเปล่าๆอะไรอย่างนี้เนาะอ่าถ้าอย่างนั้นวันนี้เนาะก็ไข่กระทะของเรา
อ่าถ่ายแย่ เปล่าๆก็ได้ใช่
เสร็จเรียบร้อยแล้วไข่กระทะแล้วก็ขนมปังกระเทียมนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
พร้อมกับวันนี้พี่มาใจดีมากเลยแบบว่าเอาดอกไม้ไทยๆ
ดอกไม้นี่ค่ะนี่
เอาดอกไม้ไทยๆมานะคะไม่ว่าจะเป็นจำปีสิรินธรเนาะมีจำปีสิรินธรใช่ไหมคะพี่มาศ
หอมมาก จะลุงไปหมด
อ่านี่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 มีดอกอันนี้ด้วยนะจะปิดแล้วไม่ยอมปิดรายการทั้งโย
มันบานเนี่ย
อันนี้คืออะไรพี่มาศ
ก็ดอกเนี้ยมันบาน
นี่คือเจ้าปีสิรินธรนั่นแหละเนี่ย
อ๋อจำปีสิรินธรที่บานแบบบานบานมากทุกคนบานมาก
ลูกลูกใหญ่เอ้ยเขาเรียกดอกใหญ่มากนะเอาจริงๆจะบอกว่าเคยเห็นแต่ต้นนะคะยังไม่เคยเห็นดอกของจำปีสิรินธรเคยเห็นแต่จำปีธรรมดาพี่โอ
ใช่ ใช่ค่ะจำปีสิรินธรจะเป็น
ตอนแรกตกใจนึกว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ จำปาไม่พี่ไม่ให้หนูพูดผิด
จำปาแต่ว่าจำปีสิรินธรเนี่ย
คือจำปีสิรินธรนะคะนี่
อ่า
ทุกคนทุกคนเคยเห็นกันไหม
อ่า
เคยเห็นกันไหมคะเห็นได้ข่าวว่าเหมือนหนูเคยเห็นว่ามันจะขึ้นตามตามตาม
<laughs> จำปีสิรินธรจะอยู่ในที่ค่อนื้ข้าง
ช นๆไหม
ชื้นนะคะค่อนข้างชื้น
น้ำตกอะหนูเคยเห็นหนูไปน้ำตกแล้วเขาปลูกไว้
อ่า น้ำตกวังก้านเหลืองค่ะที่อ่าใช่ที่ลพบุรีน้ำตกวังก้านเหลือง
อ่านี่ นี่
จะมีจำปีสิรินธรขึ้นอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าจำปีสิรินธรเนี่ยจะชอบจะชอบอ่าที่แบบว่า
เยอะ น้ำใช่ไหมคะ
ชื้นชื้นชื้นแฉะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าเดี๋ยวเราปิดไลฟ์ดีกว่าน้องโยหิวแล้ว <laughs> ค่ะถ้ายังไงนะคะอุโยพี่มาศเนาะก็
ชื้นๆหอมมากค่ะโอเคค่ะ
ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าทุกคนอยากให้เราทำอะไรนะคะ ลงในคอมเมนต์ได้เลย หรือว่าบอกเราบอกเราในคอมเมนต์ได้เลยแล้วกันเนาะมามาพี่มามามา
ใช่ ค่ะ เข้ามาเข้ามา
สวัสดีคุณผู้ชมก่อน ถ้างั้นไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครจะกินรีบมานะ
หอมมาก
รีบมานะเดี๋ยวเรากินหมดน
หอมหอม
โอ้ยมีกระทะเดียว
ะ
หอมมาก
มีกระทะเดียว